Morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม 2564 ขณะนี้เวลา 5:20 น.นะครับ โอ้โห อากาศสดชื่นครับ เดี๋ยวไปซิ่งกันทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอเดินเล่นกันนะครับ เสียงไกลๆด้านนู้นนกตะขาบทุ่งครับ ยังไม่เห็นตัวครับ ดูท้องฟ้ากันเฮ้ย วันนี้เราพิเศษครับดูท้องฟ้าบ้างนี่ ท้องฟ้าครับ เสียงมันอยู่ตรงนู้นครับนกตะขาบทุ่ง โอ้ยนี่ครับยังไม่ขึ้น ครับ เราก็มี ข้าวต้มครับจริงๆข้าวสวยครับ แต่ว่าผมไม่รู้สิครับเช้าๆผมชอบกินที่มันเป็นน้ำๆครับ ผมว่ามันลื่นคอดีครับนะฮะ แล้วก็มีมะระนะฮะแกงจืดมะระก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็กินได้อยู่ดีนะครับ เราก็เติมปลามีครับ มีปลากรอบผมต้องเติมแคลเซียมครับ กระดูกเดี๋ยวมันก็ยังร้าวอยู่ เราก็ไม่ชัวร์เราก็เติมแคลเซียมเข้าไปก่อน ชอบกินอย่างนี้ครับ แล้วก็เทมันลงไปปลากรอบใช่ไหมครับ แต่ผมเทแล้วคลุกข้าวต้มเลยครับ ให้มันนิ่มๆครับ ผมไม่ชอบกินแข็งๆครับ ผมว่าเดี๋ยวมันเจ็บฟันครับ ถนอมฟันไว้บ้างนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ร่างกายต้องการอาหารเช้านะครับ เราไม่ได้รับสารอาหารมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันต่อครับ โดยรักครับปรารถนาดีครับ จากผมภัสร์พลจำทองสุดหล่อสายแว้นป้อมภัสร์พลครับ
วันนี้ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม 2564 ครับ วันนี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยัง ไปกันครับ โอเคครับ โอเคครับ เราเจอมาแล้วครับ น้ำท่วมขังที่เป็นแฟนกับหลินฮุ่ยครับ ไม่เป็นไรครับ ลุยครับ ขี่มารถสปอร์ต เราก็ลุยไปครับ ซอย 4นะครับ ประชาชื่นซอย 4ครับนั่นเป็นเรื่องธรรมดาครับ ขี่มารถสปอร์ตครับ ไม่ท่วมกะโหลกก็เป็นไปได้ครับ กลัวกะโหลกพังครับ ไปครับ เห็นไหมน้ำท่วมขังที่เป็นแฟนกับหลินฮุ่ยครับ น้ำท่วมขังเป็นช่วงๆครับรอระบายครับ ยางใหญ่ครับไปได้ครับ คลองสวยยังรับน้ำอีกเยอะนะครับ ชาวสามัคคีก็ยังอุ่นใจได้สักเล็กน้อยนะครับ ระดับน้ำคลองสวยยังไม่มากครับวันนี้ วันนี้ยางแข็งไปหน่อยครับ เลยต้องค่อยๆช้าหน่อย เน้นช้าไว้ปลอดภัยกว่า โอเคครับนี่ตัวอย่างระยะ ทูได้ยังไม่เปิดนะครับ เนี่ยคลองสวยระดับน้ำยังไม่เยอะมากนะครับ ก็ อย่าตกเพิ่มแล้วกันกำลังระบายอยู่ครับ สวยครับวันอาทิตย์วันนี้ ฟ้าวันนี้ชึบมา เจเจกรีนครับนี่ กระสอบทรายหาไว้หรือยังครับไม่ต้องกลัวครับผมว่าปีนี้ไม่ท่วมเหมือน54ครับ นะฮะยังเอาอยู่ครับยังเอาอยู่เชื่อผมอย่าเพิ่งตระหนกมาก อาจจะมีแค่เป็นช่วงๆบางเวลาแค่นั้นเองครับ แข็งแรงแข็งแรงครับ ครับ ถ้าใครไม่ถนัดปั่นจักรยานสามารถปั่นทริปกับผมได้นะครับผมพยายามให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมปั่นกับผมนะครับคนเข้าชมนะครับ ก็ วิธีการถ่ายเซลฟี่แบบนี้แนะนำว่าไม่ควรทำนะครับมันเป็นนิสัยเสียอย่างหนึ่งของผมนะครับแต่ผมเชื่อผมปลอดภัยครับดูแลตัวเองได้ครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับ ด้วยกล้องหลังอันนี้ก็สามารถเห็นรถนะฮะ ที่ตามผมได้ เข้าเขตตึกปูนนะครับตลาดท่าทรายครับ โรงเรียนเคหะท่าทรายครับเด็กนักเรียนยังไม่เปิดเรียนตามปกติครับคนก็เลยน้อย ผู้ช่วยครับผมจัดพวงมาลัยให้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นอตปาร์คครับสนามกอล์ฟราชพฤกษ์นะครับ สวัสดีครับผมป้อมพัฒพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้ครับเช้าวันที่ 4 ตุลาคม 2564 นะครับ เช้านี้วันจันทร์สีเหลืองนะครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังสวัสดีครับพี่แข็งแรงครับ <laughs> หลบรถครับ สวัสดีครับพี่เจอกันอีกแล้ว <laughs> โอเคครับ การทำแบบผมนี่อันตรายไม่ควรทำนะครับ <laughs> แต่ผมรับผิดชอบตัวผมเองได้ครับ <laughs> ขอไปแอดมินด้วย <laughs> โอเคครับ ดูบรรยากาศโดยรวมครับ วันวานยังไม่กลับมาเต็มที่นะครับไม่งั้นคนเพียบกว่านี้ครับ ไปที่งานผมกันครับการประปานครหลวงนะครับ ด้านหลังสนามกอล์ฟราชพฤกษ์นะครับด้านนู้นเป็นศูนย์ราชการครับมีกำแพงไฟนะครับแต่ว่าต้องเป็นสมาชิกสโมสรราชพฤกษ์เท่านั้นนะครับถึงจะผ่านได้นะครับ ที่เห็นนี้นะครับเป็นถนนภาระจำยอมของการประปานครหลวงนะครับภายใต้นี่ระวางอุโมงค์ส่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ อยู่มาหลายสิบปีแล้วครับ มาแล้วพี่ผมหลบให้ครับแข็งแรงแข็งแรงครับพี่ <laughs> ส่วนเสาสีฟ้าๆที่เห็นนะครับ ของการประปาครับเอาไว้สำหรับเติมแมกนีเซียมกันสำหรับ maintenance นะไม่ให้อุโมงค์มันมีสนิมนะครับ อันนี้อยู่มา หลายสิบปีแล้วครับ ใกล้ๆ50 ปีหรือเปล่าผมจำปีไม่แน่นอนเดี๋ยวไว้เป็นการบ้านแล้วกันคราวหน้าบอกให้ครับ คุณว่าตัวอะไรครับ งูป่ะครับ
ถ่าย สวัสดีครับผมป้อมพันพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับไกลๆด้านนู้นเรือดูดตะกอนของการประปานครหลวงนะครับ เมื่อกี้เห็นหัวแหลมๆโผล่มาผมนึกว่างูครับปรากฏนกกินปลาครับแม่ถ่ายคลิปไม่ทันจังหวะ take off ขึ้นจากน้ำนะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบจักรยานที่เป็นลักษณะของ road bike หรือจักรยานแบบเสือภูเขาที่ผมปั่นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันไปได้ทุกที่ครับล้อมันมีความใหญ่โตนะครับมันจะล้มยาก ถ้าจักรยานที่เป็นเสือหมอบนี่มันใช้ความเร็วสูงครับแล้วก็ล้อมันจะ หน้ากว้างเล็กครับ บางทีการเลี้ยวการอะไรมันต้องใช้วงกว้างนิดหนึ่งแล้วต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าทางขรุขระก็ปั่นไม่ดีครับเดี๋ยวล้ออาจจะดุ้งแล้วก็ล้มง่ายครับ ผมก็เลยถนัดเป็น road bike หรือเสือภูเขาอะฮะยางมันหน้ากว้างครับแล้วมันไปไหนไปได้ทุกที่ครับขึ้นห้างก็ปั่นได้ <laughs> ไป morning talk ข้างหน้ากันดีกว่าครับ Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม 2564 นะครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับทานข้าวทานปลายังครับ หลายคนกำลังอาบน้ำแต่งตัวบางคนอาจจะนอนสบายๆชิลๆนะครับรถอาจจะติดตามธรรมชาติของวันจันทร์นะครับ วันนี้เมื่อเช้าผ่านมา ใต้สะพานพระนั่งเกล้าก็ มีน้ำท่วมขังเหมือนกันครับแล้วก็ตามที่ทางที่ขี่ก็มีน้ำท่วมขังเป็นแฟนกับหลินหุ้ยครับเป็นช่วงๆครับ <laughs> แต่มันไม่ใช่ปี 54 เราคงไม่เจอประสบการณ์เลวร้ายแบบนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ปีนี้รัฐบาลเขาก็ลุงตู่ผมเป็นกำลังใจช่วยลุงตู่รักลุงนะสู้ๆมีปัญหาแก้กันไปครับลุง <laughs> โอเคครับก็คิดว่าคงไม่เป็นแบบปี 54 ครับเราระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยากันเนิ่นๆนะครับ ท่านอาจารย์สีปางสบายดีไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับสำหรับข้อมูลหลายๆอย่างนะครับท่านอาจารย์ครับ โอเคครับสีตางครับโอเคครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศโดยรวมแล้วกันนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับข้างหน้าก็คือ ศูนย์ราชการนะครับนี่ศูนย์ราชการไทยนะครับนี่แซงวัฒนะนะครับ อันนี้เรียกว่าทุ่งสองห้องนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นบ่อตะกอน กระบวนการสุดท้ายของการผลิตน้ำประปาของการประปานครหลวงนะครับไกลๆด้านนู้นนะครับโรงเรียนทุ่งสองห้องครับ คุณศิระเจนจาคะเป็นผู้สนับสนุนโรงเรียนนี้นะครับเห็นป้ายขึ้นเพียบครับ <laughs> ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ พูดกันตามความจริงครับ ไปต่อดีกว่าครับ <laughs> ไปไหนไปกันมาดูดีกว่าเช้านี้มีอะไรครับนี่คนละครึ่งนะครับน้ำส้มครับ <laughs> มี หมูทอด2กล่องข้าวเหนียวหมูนะฮะมีอะไรอีก อันนี้ผมรักท่านอาจารย์นะฮะท่านอาจารย์ทัศนะนะครับผมมีข้าวกะเพราด้วยกะเพราไข่ดาวเขาไม่ยอมขายไข่ดาวให้ผมอีกฟองหนึ่งเขาบอกว่าใส่กล่องไว้แล้ว <laughs> อดไปไม่เป็นไรครับ <laughs> มี พวงมาลัยครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระแม่ธรณีเอาฤกษ์เอาชัยดีกว่าครับนี่ นะนกกระยา ปล่อยเขาอยู่เขาอย่างนั้นนะครับไม่แกล้งแล้ววันนี้พี่ไม่แกล้ง <laughs> นี่นกเป็ดน้ำอยู่นี่ตัวหนึ่ง <laughs> บางทีเห็นหัวโผล่มาผมนึกว่าโผล่เป็นงู มีเหยี่ยวแดงไหมวันนี้ เฮ้ยอะไรร้อง <laughs> รถผมเองรถผมเองไม่ใช่นก <laughs> นี่อยู่เยียบเลย เหยี่ยวแดงวันนี้ไม่มีนะครับยังไม่มาโฉบนกเล็กนะครับ ใช่ป่ะนั่นแหละไม่ใช่ ผมจะเป็นคนดีครับพ่อแม่ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับของชาวประปานครหลวงนะครับพระแม่ธรณีครับเราทุกคนก็ที่ทำงานการประปานครหลวงก็ล้วนเป็นลูกพระแม่ธรณีนะครับนี่ซูมดูใกล้ๆครับนี่ มาขอพรตอนเช้านะครับให้ปีงบประมาณ 2565 ให้ผมทำงานโดยราบรื่นนะครับแล้วก็งานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงทุกประการนะครับขอบคุณครับนี่ครับไปกันต่อครับ Water Treatment ครับนี่ โรงงานผลิตน้ำบางเขนครับด้านหน้าของผมคืออาคาร100 ปีการประปาไทยนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ <laughs> ผมรักพี่ตู่ครับแข็งแรง ต้องครบครับนี่อาหารเช้าเราต้องเติมเพิ่มครับ ปลาสะอาดมั่นใจเต็มร้อยครับอาบน้ำกันครับอาบน้ำครับเซ็นเซอร์ร้อยครับแปลงร่างเรียบร้อยแล้ว <laughs> อยากขี้เหร่ครับอยากขี้เหร่ เมื่อเช้าระเบิดพลังเรียบร้อยแล้วครับ20 กว่ากิโลครับ คนรอบข้างจะได้ไม่อึดอัดครับเวลาทำงาน <laughs> เดี๋ยวแรงเหลือเกินคนรอบข้างจะอึดอัดโอเคครับไปทำงานกันต่อแล้วกันครับ ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวผมไปงานรับงานเอ็นครับเดี๋ยวเช้านี้ท่านลองตามผมไปถ่ายรูปที่ลานพระรูปครับเดี๋ยวเจอกันครับ นายโอ้โหรักนายครับโอ้โหได้แต่เช้าเลยวันนี้ <laughs> ตาค้างทั้งวันแน่